ติดเพื่อนจ้า มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ เพื่อนสายรู้มาก
มามารีบกินรีบไปทำงานกันเร็ว
จ้าแม่
ๆก๋วยเตี๋ยวลุงคนนี้เนี่ย ผักแกให้เยอะเลยนะชอบ
อุ้ยเขาให้น่องเยอะด้วยนะ
โอ้
ชิ้นใหญ่
ใช่เพิ่งเคยกินกันหนอเนี่ยกินทุกวันเลยกินบ่อยมากปกติเขาจะให้เยอะอย่างนี้แหละแต่ว่าแบบ วันนี้รู้สึกว่าผักไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะอืม
เหรอ
อืมปกติก็จะดีกว่านี้ดีกว่านี้เยอะ
เหรอ
อืม
ผักสดอย่าง
ผักสด
ห้าวเหรอห้าวเหรอ
ถามอะไรอ่ะ
ท้าต่อยหรือเปล่า มีเปล่าเนี่ยถาม
ผักสดอะต่อยกับกูหรือเปล่าหรือยังไง
เออ
ไม่ใช่
ถามเนี่ยมีมุกอะไรรองรับเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าเดี๋ยวจะตอบคำถามไปก่อน
บ้าบอเออ
ไปบอกินกินกิน
เดี๋ยวเออก็ได้ไปทำงานทำการ
อืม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 
เออเออวันก่อนอ่ะกูไป
อืม
ร้านไอ้นี่มาเว้ยคาเฟ่เปิดใหม่แถวรามอินทรา
เออ
เออ
คาเฟ่ไวโอเวอร์ป่ะ
เออน่าจะใช่นะ
กูเข้ามาแล้วไปมาแล้วไปตั้งแต่วันที่เปิดร้านเลยจ้ะ
รอด
บรรยากาศโอเคก็ตามรูปที่เห็นในฟีดแหละ
อ่า
อืมอืม
แต่แบบ แต่มันติดตรงที่ว่าแบบ กาแฟแพงมาก
อ๋อ
เหรอ
แก้วละ200-300
อืมแต่แพงแพงไงก็กินไปเถอะขนาดไปกินเบียร์ที่ร้านโชห่วยยังกินแพงกว่านี้ยังกินเลย
โอ๊ยไม่แพงนะอันนั้นติดตังเขาไว้
เออเหรอ
อ๋อ
ใช่
แล้วพี่เขาให้ติดด้วยเหรอ
ก็ถ้าเกิดบอกชื่อแต่ก็ให้ตลอด
อืม
โอ้โหอันนี้เครดิตดี
โอ้ยน้ำมูกไหลเลย
แต่ก็โชคดีนะที่ตอนนั้นกูไปอ่ะกูไปถ่ายรูป
อืม
คาเฟ่เหรอ
เออ
อืม
อืม
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไร ชอบแถมเนาะ
เอาแต่แปลกๆตอนลำบากจ้ะ
เมื่อกี้กูติดอ่างคาเฟ่เหรอ
ไอ้แอนมีอะไรจะพูดเราไหม
ไปดู
อืม
ดวงมาแม่
อ๋อ แม่ส้มอ๋อ
กูยังไม่ได้พูดเลย
รู้ดีไงนี่รู้ดีไง
เยอะไปรู้เร็ว
แล้วกูเดาถูกวะล่ะแม่ส้มปะล่ะ
แต่มันรู้อะ
เออกูเดาถูกปะล่ะ
แม่ส้ม
ยังไงอ่ะ
แม่หมอเขาดูไพ่เว้ย
เป็นไง
เปิดไพ่
อืมออกมา
ดี
อืม
เจ้าแดก กูไปมา
ใช่ไอ้จ่ายสองเด้งกันหมดแล้วอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อไม่ใช่คนละไพ่
เขาไม่ชวนเล่นตกเด้ง
วันนั้นก็ไปมาฉันไปมาแล้วจ้าแม่ส้มอ่ะก็คือไปดูดวงเสร็จแล้วเขาก็ชวนเล่นไพ่ป๊อกต่อแค่นั้นเอง
เออ อ่ะฮะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
มันจะมีเรื่องบางเรื่องที่เขาแบบเอ้ยยังไม่แม่นเท่าไหร่อ่ะ
ยังไงอ่ะ
ไม่เหรอตอนที่ไปดูมาแม่นนะเว้ย
อืม
อืมอืม
เขาทักฉันว่าพยายามระวังการพูดการจาระวังการเจรจาระวังการแบบอย่าแสดงความรู้มากฉลาดอะไรเงี้ยเขาบอกให้ระวัง
อืม
อื
แต่ฉัน
ม
ตั้งแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะฉันก็ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นป้าเอาจริง
เออ เฮ้ยคนนี้เขาเลิกกันแล้วเหรอ
ใครอ่ะ
เนี่ย
เอา
เลิกแล้ว
ค่ะมึงรู้เหรอ
มึงรู้เหรอว่ากูพูดถึงใครเนี่ย
พี่เอกับพี่โบ
พี่เอพี่บอกเออ
พี่เอกับพี่โบพี่เอที่เป็นผู้ชายหล่อๆแบบ
อ๋อ
ดาราสุดๆแล้วก็พี่
อืม
อ่ะอ่ะ
โบใช่ป่ะที่แบบว่า
อ่า
เออเขาแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ่าอ่าอ่า
อะแล้วเขาคบกัน เลิกกันมานานแล้วมึง
เลิกแล้วเหรอ
เลิกนานแล้วแต่ว่าแบบข่าวเพิ่งออก
เหรอ เหรอ
เอาเราไปรู้ได้ไงอ่ะ
มึงเคยเนี้ย
อะไรวะ
อะไรคุกวงใน
อ๋อ
อ๋อ
เปิดตัวกิ๊กใหม่ยัง
เท่าที่รู้ว่าเลิกกันนานแล้วเหมือนมีมือที่สามนี่แหละแต่ว่ายังไม่เปิดตัวนะว่ากิ๊กคือใครอ่ะ
เหรอ อืมแต่ว่าที่กูพูดถึงเนี่ยไม่ใช่คู่ที่มึงพูดถึง
อ้าวใครอ่ะ
อ่ะคนเนี้ยเขาถ่ายรูปคู่กิ๊กใหม่เขาละ
มึง
ใครวะ อ๋อนี่ผัวกูมันกำลังมีกิ๊กใหม่
เออ
มึงนี่ผัวกู
เออ
มันมีกิ๊กใหม่
เออ
อีดอกอีผู้หญิงคนนี้คือใคร
นั่นน่ะสิ
เอออีดอกไม้น่าไม่น่ารักคนนี้คือใคร
อีดอกอะไรนะ
ดอกไม้ไม่น่ารัก
อ๋อ
เออ
โอเคไม่อยากนะ
ไม่หยาบ
แต่กูรู้
ทำไม
ใคร
คนนี้เป็นใคร
ใคร
อะไรอะ
ใคร
เอาไงอะเอาไง
เอาไง
เอาเรื่องจะเล่นก็รีบเล่นเร็วเรื่องตัวเองอะหมายถึงจะเอาตัวเองเข้ามาแทรกเหรอหรือเป็นน้องในวงการตัวเองแล้วก็มาแย่งผัวหรือผัวไปแอบชอบ นี่หรือเปล่าที่จะพูดอะ
กูไม่ต้องพูดแล้วมึงพูดหมดแล้วมึงบอกว่าเป็นจิวมึงก็ปางเข้ามาเลย
มึงเหรอ
ยังไงไม่ใช่
อันนี้มึงเหรอ
ไม่ใช่มึงดูดิ
มึงไม่ใช่เขาผอมกว่านี้เยอะ
อุ้ย
หรือมึงเข้าเหมยตู ฮะ
เดี๋ยวมึงปัดมึงใจเย็น มึงนี่เป็นคนรู้ทุกเรื่องเลย
เออ
ไม่รู้อยู่เรื่องเดียว
เรื่องอะไรวะ
เรื่องผัวตัวเองเนี่ยอุ้ย
เมื่อกี้มึงด่ากูเหรอ
เออ
กูไม่เจ็บ
แต่คำที่เจ็บคือ
วันนี้มึงตาย
เป็นไงล่ะอ้าวเดี๋ยวไอ้ปัดแล้วเอาโทรศัพท์กูไปทำไมล่ะ
อ้าว
มึงหลบสิ
เพื่อนสายเสมอ
อ่ะว่าไงคะเราพร้อมประชุมวันนี้ยังคะ
จิวยังไม่มาเลยค่ะคุณแป้ง
แล้วต้องให้ดิฉันทำยังไงดีคะ
เดี๋ยวปัดโทรตามให้ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องรู้หน้าที่อะเนาะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
รอแป๊บนึงนะคะ
โอ้ยอีจิวอีดอกเอ้ยพูดหยาบไม่ได้ออฟฟิศนี้
เดี๋ยวก็ได้เซ็นเซอร์เสียงกันทั้งเรื่องอะ
อืม ฮัลโหลค่ะใครคะ
โกปัดค่ะ
เออมึงว่าไง
มึงอยู่ไหน
อ่าออกมาแล้วออกมาแล้ว
มึงออกมาแล้วแน่นะวันนี้มีประชุมมึงลืมหรือเปล่า
เออไม่ลืมไม่ลืม
โอเครีบมารออยู่
เค จัดการ
มันบอกว่ามันออกมาแล้วค่ะคุณแป้ง
โอเคไหมคะ
<laughs> ออกมาแล้วค่ะบอกใกล้คือออกมาแล้วอะค่ะแต่คงยังไม่ใกล้ถึงมั้ง
ได้
<laughs> คือเพิ่งออกอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารีแลกซ์นะคะไม่รบกวนก็จะ
อ่า กาแฟค่ะดื่มกาแฟหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะได้
ให้ป้อนไหมคะให้ป้อน
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวกินเองได้ค่ะ
อ๋อ เยอะไปโอเคค่ะ
ได้ไม่เป็นไร
ได้ค่ะ โอ้ โห
A few moments later.
เชี่ย
ยังไงดี
ยังไม่มาเลยมึง
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
มันยังไม่มา
เดี๋ยวรอประชุมจากที่นี่ก็เดี๋ยวรีบไปค่ะ
กู
อ๋อยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะ
ตามมึงแล้ว ตามมึงตามมึงตามมึง
กู
ขาดอยู่คนนึงบอกว่าใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวไปค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง
โอเคค่ะได้ค่ะ
เออเออ ฮะ
ว่าไงคะคุณจิวมาหรือยังคะ
อ่ะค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 ่ะเดี๋ยวตามให้แป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
เออมึง
อยู่ไหนมึง
ออกมาแล้วออกมาแล้วใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ของมึงอะอยู่ไหน
เนี่ยเมเจอร์มึง
มึงเมเจอร์อีกแล้วเหรอ มึงแปรงฟันอยู่ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่
นั่นนะกูได้ยินเสียงแปรงฟัน
กูออกมาแล้วเนี่ยเมเจอร์เนี่ยมึงใกล้นะอีก10 นาทีก็ถึงแล้ว
ถ้ามึงอยู่เมเจอร์มึงช่วยเอาแปรงเข้าปากดิ
เอ้ยมึงกูขับรถอยู่เออ
อ๋อขับรถเร็วๆค่ะ เออ เอาเงย
ว่าไงคะคุณแปร
ใกล้ถึงแล้วค่ะ10 นาทีค่ะคุณแป้ง
โอเคค่ะ
คุณแป้งอารมณ์ขันดีนะคะ
ก็ต้องหาอะไรทำอะเนาะมันรอนานแล้วค่ะ
ว้ายตายแล้ว
2,000 years later.
อืม นี่ก็นานแล้วนะคะ คือถ้าคุณจิวยังไม่มาอีกหน่อยนี่ดิฉันว่าเราสั่ง ส้มตำไก่ย่างมากินกันบนนี้เลยไหมคะดีไหม
ดีค่ะเดี๋ยวสั่งให้เลยนะคะหิวใช่ไหมคะ
เดี๋ยวสั่งเลยค่ะโยประชดค่ะ
มึงก็เล่นเยอะ
กูคิดว่าเขาพูดจริงกูซื่อ
หมายถึงมัน
ดิฉัน คุณแปร อะไรยังไงมัน
หมายถึงใช่หมายถึงหนูเองค่ะ
อ๋อเอางี้ดีกว่าค่ะ
เนี่ย
มีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม
เบอร์โทรศัพท์เหรอคะ
มีเบอร์ ไม่มีเบอร์บ้างไหมเวลาไม่ได้นอนเนี้ยค่ะ
บ่อยค่ะเพราะปกตินอนน้อย
โหนี่เป็นห่วงสุขภาพค่ะ
นอนคนเดียวอะค่ะนอนน้อย
อะ อะไรเล่นใหม่ไหมเล่นใหม่ไหม
มุกมันเป็น มุกซ้อนมุกซ้อนมุกซ้อนมุก
เล่นไหมเผื่อได้เอาไหมได้โทษทีโทษที มีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม
เบอร์โทรศัพท์เหรอคะ
เออเบอร์เวลาไม่ได้นอนนะคะมีไหมคะ
อ๋อมีบ้างค่ะพอดีว่านอนน้อย
อ๋อนอนกี่ชั่วโมงคะ
นอนคนเดียวนอนน้อย
อ๋อ
ขำกันทั้งออฟฟิศเลยเห็นไหม
เอา
ขำ support กูหน่อยสิ
ไม่ต้องขำอ่ะเอาเบอร์คุณจิวมาค่ะ
ได้ค่ะ
มาค่ะมา
089
อืม
820
อืม
XXXX
นี่ดิฉันต้องไปสุ่มเอาอีก
อืม ฮัลโหลเออมึงใกล้ถึงแล้ว
ใกล้หรือยังคะ
เออเออค่ะค่ะใกล้ถึงบริษัทแล้วค่ะคุณแป้ง
ดิฉันก็เชื่อว่าคุณจิวเนี่ยใกล้แล้วเช่นกันค่ะ
ค่ะใกล้แล้วค่ะอีกนิดเดียวเลยค่ะคุณแป้งนิดเดียวเลย
ดิฉันหมายถึงใกล้จะถูกไล่ออกอะค่ะคุณจิว เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณจิวคุณจิวอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะคะไม่ต้องมาแล้วนะคะ ค่ะใช่ค่ะอยู่ตรงนั้นเลยดิฉันให้คุณออกได้เลยค่ะ มีผลตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ
เออ
เพื่อนสายเมาส์
โอ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วยโอ้ดูดิ
มา
อีตาลุงนี่ทำก๋วยเตี๋ยวนานมาก
อีจะรู้ข้างๆใช่ไหม
โอ้ ดูเนี่ย
อืม
กูยืนรอก๋วยเตี๋ยวเนี่ยลูกชิ้นกูหมด
โอ้นานจริงว่ะ
เหลือลูกเดียวคิดดูดิอ่ะ อันนี้ปัดยังไม่ได้ไม่มาเหรอก๋วยเตี๋ยวมันอ่ะ
เออว่ะ
เดี๋ยวก็มา
เฮ้ย
อ๋อ
อะไรมีเรื่องเมา
เอออะไรวะ
เรื่องนี้
ไปเหรอ
เออ
มีอะไรว่าไป
วันนั้นเว้ยกูไปเที่ยวใช่ปะ
อืม
แล้วกูไปเจอมัน
อ่า
แม่งบอกแม่งไปกับผู้ชายคนหนึ่งแต่กูไปเจอกับอีกคนนึง
อ๋อ ปัด
แซ่บปะล่ะ
โอ้แซ่บนะอีนี่
เออโคตร
รัก
เนี่ย
แซ่บแซ่บสุด
กาด
เคยไปเหมือนกันเที่ยวมันโอ้ได้ผู้ชายอยู่คนเดียวเลย
จริงเหรอ
ไม่พูดพี่ไม่พูดดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่นินทาเพื่อนเว้ย
อ่าอ่าอ่าเออเออ
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
เออ
คุยอะไรกันอยู่
มา กำลังไอ้นี่ไงไอ้แต่
มันบอกว่ามึงไปเจอผู้ชายที่ร้านเหล้าอ่ะ
ฮะ
ไม่อะไรไม่ได้
อ๋อไม่ใช่
เออ
พูด
หรอ เอ้า
เออ
เออ
ไม่ได้พูดเลย
เออเออ
ไม่ได้พูดเหรอ
อ๋อของมึงเลยมั้ง
ไม่ได้พูดกูบอกก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยพี่แป้งบอกว่ารอนาน
เออ
อร่อย ดูเลย
แป๊บนึงมึง
ทำไมอ่ะไปไหน
ลืมเติมพริกมาเฮ้ยเดี๋ยวไปเติมพริกกับลุงก่อนอะไรนะกินกันไปก่อน
อ๋อโอเคโอเค เออ มึง
เออเออเออ
มีอะไรจะเมา
อะไรวะ
เมาใคร พี่แป้งเหรอ
วันนั้น กูไปเดินห้างเว้ย แล้วกูไปเจอแป้ง
อืมเขาบอกเก๋
วันนั้นจ้ะ นางไม่ได้ไปคนเดียวจ้ะ
ไปใครอ่ะ
ไปกับใครอ่ะ
กูเคยเห็นอยู่แวบหนึ่งผู้ชายคนนี้
อืม
แล้วก็ไปผู้ชาย คนนั้นคนนี้กูเจอทีไรกูไม่เคยซ้ำเลยนะที่กูเห็นอะ
เพื่อนหรือเปล่าเพื่อนผู้ชายหรือเปล่านางแมนแมนนางเป็นทอมหรือเปล่า
กูเห็นกอดกันอยู่ลานจอดรถ
เออ เฮ้ย
กอดแบบเพื่อนแหละ
จุ๊บปาก
ไว้
มึง
มึงมีคลิปป่ะ
กูถ่ายไว้ด้วยนะ
มีปะ
แม่มาแล้วโอ้โห
อร่อยเฮ้ย
อะอะไรพูดอะไรกันอยู่
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
เดี๋ยวอร่อย
ไอ้แต่มันบอกว่าไปเจอพี่ดี
อะไร
ฮะ
ไม่ได้พูด
เอ้า
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยเนาะ
เอออร่อยอร่อย
เออมีโทรศัพท์ก่อนนะ
ฮะ
โทรศัพท์ก่อน
เอาโอเคโอเคเฮ้ย
เอาคนไม่เข้าหมด
ยาย
อะไร
ปัด
ฮะ
มีอะไรบอก
อะไรอ่ะ
วันนั้น
เออ
ไปเดินพารากอน
เรื่องใคร
เออ
จิวเหรออือฮึ
ยังไง
แม่งบอกอะไรพกไปเบลใช่ไหม
อืม
อืม
โมจะ
อืมไง
เจอใครไม่รู้แม่งสูงๆหน่อย ใส่เสื้อขาว
อ่ะถ้าสูงๆก็ไม่ใช่เบลนะ
ไม่ใช่เบลไง
สูงสูงเหรอ
ใส่แว่นปะ
ดูดีๆ
ไม่ได้ใส่
เนี่ยหน้าคล้ายๆพี่ยอดคนนั้นปะเนี่ย
ไม่ใช่
ดูดีๆนะพ่อนะเป็นรุ่นพ่อแล้วนะ
ไม่ใช่เบลด้วย
สูงมากไหมสูงมากไหม
ไม่ใช่ สูงเนี่ย
ดูดีๆ
เอียเป็ดปะ
เออ อาจจะเป็นเปรตที่ติดตามตัวมันมาก็ได้เออ
เออหรือว่ากูเห็นเป็น วิญญาณวะ
ใครจะไม่รู้มึงดูดีๆเห็นไหมมึงเห็นจริงไหมเนี่ย
อืม
จริง
เออ
กูไม่พลาดอยู่แล้วเรื่องเนี้ยเรื่องเมามอยชาวบ้านกูเก่งเอ้ยอะไรวะ
อืมอืม
เฮ้ย
ดีหรือไม่ดี
อะไรวะ
แปลกๆเนาะ
อืม
อืม
เออเนี่ยเยียบเผ็ดว่ะ
อืมทำไม
มึงอ่ะ
ขอไปเอาน้ำแป๊บนึง
อืม
ไม่ต้องไปเอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน
อืมอืมอืมอ่ะว่ามึงพูดเลยไม่ต้องสะกิด
อีสองคนนั้นอะ
ยังไงอีกอ่ะอีนี่ขยันรู้เรื่องชาวบ้านนะรู้แต่เรื่องผัวเมียเขาด้วยอ่ะ
เขา เดินไปด้วยกันเนี่ยไปห้าง
เออ
ด้วยกันสองคนเว้ย
อืมแล้วไง
แม่ นัดคู่อีกแล้ว
อะไรนะ
เอ้ยนัดคู่ แม่เปลี่ยนผู้เก่งมากเปลี่ยนฉ่ำ เปลี่ยนอะไรอะไรขนาดนั้นเลยวะ ไปไหนอะ
ทำแล้ว
เอ้า
ทำแล้วว่า
ไปไหน อะไรวะ วันนั้นเว้ยกูเห็นมึง อุ้ยแม่งเดินกันกุ๊กกิ๊บสามคนแม่งไปด้วยกันโหร้านเหล้า เต้นกันสะบัดผู้ชายมองส่องสายตาอ่อยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอ่อยผู้ชายคนโน้นทีอ่อยผู้ชายคนนี้ทีโอ้ย สนุกสนานกินเหล้าชนแก้วนู่นนี่นั่นฟังกูเอ๊ะ เอ๊ะเฮ้ยมึงฟังกูเอ๊ะก็ฟังอยู่นะ หรือกูไม่ฟังวะ สนุกดิกูคุยคนเดียวเนี่ยสนุกดิ
เพื่อนสายแดก ไอ้งานกระเป๋ามัน เขาเคาะเรื่องสีกันหรือยังวะแล้วดีไซน์อ่ะ เออถามพี่แป้งดีกว่า พี่แป้ง
อ๋อ
กระเป๋าว่าเขาเคาะเรื่องสีกันหรือยังที่หนูจะทำกราฟิกเนี่ยดีไซน์อะไรเงี้ยไม่บีฟเลย
บอกแล้ว
ฮะ
โอ้โหผมว่า
ฮะ
กูก่อนแล้วไปบอก
อ๋อ อ๋อโอเค
ขอ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยววันปลอม ค่ะค่ะแค่นี้ค่ะ
อืม โฆษณาตัวนี้ story มันเป็นยังไงวะ อืม พี่แป้ง
อะไรอีกอ่ะ
ไอตัว TVC อ่ะโฆษณา เขาเอาสีแบบไหนนะ เอาสีแบบโลโก้เลยปะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหนี่ไง
ฮะ
โอ้ยนี่ คนกว่า
อะไรนะ คืออะไร ไลน์มาได้ไหมฟังไม่รู้เรื่องเลย เออ วันวันมันทำงานตอนไหนกูอยากรู้ทำงานกี่โมง วันวันเอาแต่แดก ไม่แบ่งกูเรื่องของเรื่องไม่แบ่งกูเลย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวรีบเช็ควันให้นะคะเดี๋ยวไงขอปรึกษาทีมแล้วรีบโทรกลับนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ พี่แป้ง ลูกค้าถามว่าตัดได้วันไหนอ่ะ
โอ้ยตัดให้
ฮะเคี้ยวให้หมดก่อนไหม
เดี๋ยวกินนี่เสร็จเดี๋ยวไปเร่งให้แอดตัดให้
อ่ะถ้างั้นพี่แป้งบอกจิวหน่อยนะว่าได้วันไหนจะได้แจ้งลูกค้าเผื่อเวลาให้เขา เออ
ตัดงานแล้วหน่อย
พี่แป้ง
อร่อยอ่ะ
พี่แป้งใครดูเรื่องงบของงานกระเป๋าอ่ะ
โอ้ยรอดูแล
โอ้ยพูดเอาอีกรอบนึงพูดดี
กูบอกพี่กุ๊กกับพี่ยอดดูแล
ๆอ๋อโอเค
โอ้โห
ได้ครับขอบคุณครับ
วุ่นวายคนกำลังอร่อย
พี่แป้ง
อ๋อ
ลูกค้า เขาต้องการ character แบบไหนนะ
เรื่องคนทั้งหมด
ฮะอะไรนะ
เรื่องคนทั้งหมด
อ๋อเอเชียลูกครึ่งก็ได้ใช่ไหม โอเคโอเค แอด แล้วแสงนี่มันโอเคหรอ ไฟแสงตรงนี้
ไม่รู้
พี่แป้ง
อ๋อ
ไอ้ไฟที่แอดส่งไปอ่ะมันใช่ปะแสงอ่ะ
โอ้โห ลูกค้าดูแลลูกค้าบอกโอเค
ว้าว
อ้วนอยู่ไหมคนกำลังกิน
พี่แป้งผมอะไรอยู่
นั่นน่ะสิอยากรู้เหมือนกันว่าอมอะไรอยู่ อมเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ แอดเขาถ่ายโลนอกโลไหน ข้างในสตูหรือว่าเขาถ่ายแบบ outdoor
ไม่รู้
อะไรวะอะไรมันก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้แป้ง เฮ้ย โอ้โห กินหมูกระทะเลยเหรอ
ได้เลยครับ
ที่ทำงานนะ แม่ง ดู หมูกระทะ มันยกหมูกระทะ
ทำอย่างนี้ได้ไง
มึงไปจัดการดิ
ขอโทษ
แม่งกินคนเดียวไม่ชวนเลย
อ้าว
โอ้เอ้ย
อ้าว ให้ดาให้ดา
เอานี่มาดิโอ้โห
ไม่ได้ให้กิน
โอ้แม่งโคตรอร่อยเลย
ได้
ทำไมวะกินหมูกระทะเหรอ
เออ
แม่ง ทำไมอ่ะ ปัดด่าดิจัดการ กินด้วยดิ อ้าว
เอา
บอกกันบ้างเลยเอ้ยเดี๋ยวว่าเจียวเจียวมาแล้วพี่แป้งกินหมูกระทะเว้ย
เออ
พวกมึง พอ พอเลย มาทำงานทำการ เร็วๆ พอ
เขาที่ไม่
ปวดหัว
อะไรใครวะเนี่ย
แต่มันบ่นอะไรของมันอะ ก็ปล่อยมัน
ปวดเหตุ
สุกยังสุกยังผักสุกยัง
ถูกแล้วถูกแล้วเนี่ยอ่ะ
โอเค
ผักถูกแล้วอ่ะ
โอ้โหไม่น่าทักเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราติดเพื่อนทางช่อง JSL ด้วยนะคะ